มาจ้า กินตำซั้วนำกันพี่น้อง ตำซั้วข้าวปุ้นใส่หมูยอเด้อจ้า ในคลิปยายดาวนี่เว้าปิ้นท้องตลอดเลย คือตำซั้วข้าวปุ้น เอ้ย ตำซั้วหมูยอข้าวปุ้น ต้องขอโทษหลายๆ เด้อจ้า มาติดตามยายดาวได้เลยจ้า สิตำซั้วข้าวปุ้นเด้อจ้าพี่น้อง ตำซั้วหมูยอข้าวปุ้น มา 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 มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า มากินตำซั้วหมูยอข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้พริกยายดาวตำแล้ว มาสิมาใส่เครื่องปรุงเนาะ น้ำปลาร้าตำมั่ว มื้อนี้ใส่สองสูตร สูตรตำมั่วกับสูตรคุณยาย ใส่น้ำปูจ้า น้ำมะขามเปียก เขือเทศ มะนาว มะกอกจ้า นัว ถั่วแหล่ ใส่ถั่วแหล่นำพี่น้อง ซิมเบิ่งก่อน จวดจ๊าด จวดจ๊าด ใส่บักหุ่งลงไปเลยจ้า ใส่หมูยอ ตามด้วยข้าวปุ้น เสร็จแล้วพี่น้อง ตำซั่วหมูยอเฮาบัดนี้ มีเม็ดกระถินพร้อม โอ้ย รสชาติจวดจ๊าด โรยเม็ดกระถินบัดนี้ เรียบร้อยแล้ว มาพี่น้อง มากินตำซั่วหมูยอข้าวปุ้นเนาะ มา มาจ้า ผู้ใดเห็นคลิปยายดาวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ แล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า